Lexus LF-Z Electrified Concept รถยนต์ไฟฟ้าต้นแบบที่รวมขั้นสุดของเทคโนโลยี Lexus ไว้ในคันเดียว หากเราพูดถึงแบรนด์รถยนต์ที่เริ่มทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดแล้วแล้วก็ Lexus หนึ่งในเครือของ Toyota ถือเป็นหนึ่งแบรนด์ที่เริ่มบุกเบิก โดยทาง Lexus นั้นได้เริ่มทำตลาดเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้า โดยเปิดตัว Lexus อาร์ เอ็กซ์ สี่ร้อย เอช ซึ่งเป็นรถยนต์ เอส ยู วี หรูที่มาพร้อมกับขุมพลังไฮบริด จากนั้นก็มีการเปิดตัวรถยนต์พลังงานทางเลือกที่เป็นไฮบริดและรถยนต์ไฟฟ้าล้วนออกสู่ตลาดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ล่าสุด Lexus พร้อมก้าวไปอีกขั้นของอนาคต โดยการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นใหม่ อย่าง Lexus LF-Z Electrified Concept ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูง และการออกแบบแห่งอนาคต สำหรับ Lexus LF-Z Electrified Concept นั้นจะมาในตัวถัง สี่ ประตูสไตล์คูเป้ ตัวรถมีความยาว สี่พันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อย มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อยาว สองพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร โดยตัวรถนั้นจะใช้แพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ พร้อมกับเทคโนโลยีขับเคลื่อนสี่ล้อแบบใหม่ที่ทาง Lexus เรียกว่า Direct โฟร์ โดยระบบขับเคลื่อนดังกล่าวนั้นจะทำให้ตัวรถสามารถตอบสนองการขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยม และมีความยืดหยุ่นสูง สร้างความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ ซึ่งทาง Lexus บอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันนี้จะให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ไม่เหมือนใคร สำหรับการออกแบบภายนอกนั้นต้องบอกว่าให้อารมณ์หรูหราทันสมัยอย่างมาก ตามแบบฉบับของ Lexus ส่วนท้ายของรถลาดเอียงสไตล์คูเป้ กระจังหน้าของรถนั้นแม้จะเป็นแบบปิดทึบ แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์และกลิ่นอายของ Lexus ตั้งแต่ครั้งแรกที่มองเห็น ไฟหน้าของรถนั้นเป็นแบบเรียวเล็ก พร้อมกับโลโก้ Lexus แบบส่องสว่าง กระจกมองข้างของรถถูกแทนที่ด้วยกล้องมองภาพ และมือจับประตูนั้นเป็นแบบซ่อนแนบไปกับตัวถังของรถ โดยการปลดล็อกนั้นสามารถทำได้ผ่านสมาร์ทโฟน ซึ่งจากโดยรวมภายนอกนั้นต้องบอกว่าราวกับเป็นรถที่หลุดออกมาจากอนาคตเลยทีเดียว ส่วนภายในนั้นก็ต้องขอบอกว่าสวยสปอร์ตไม่แพ้ภายนอก ห้องโดยสารของรถนั้นมาในชื่อ Tazuna Cockpit ทุกองค์ประกอบถูกจัดวางแบบเรียบง่ายแต่ดูหรูหรา หน้าจอ interface ของรถนั้นเป็นแบบ สาม หน้าจอ รูปทรง Black Butterfly จัดวางในตำแหน่งที่ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นได้อย่างง่ายดายอย่างเป็นธรรมชาติ ตัวรถมาพร้อมกับระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่จะสามารถโต้ตอบด้วยระบบสัมผัสและระบบเสียง คอยเป็นตัวช่วยในการขับขี่ โดยสามารถเรียนรู้จากพฤติกรรมของผู้ขับขี่ได้ รวมไปถึงการแนะนำเส้นทางและการจองร้านอาหารให้ได้อีกด้วย ในส่วนของด้านขุมพลังขับเคลื่อนของรถนั้นมาพร้อมกับพละกำลังสูงสุด สี่ร้อย กิโลวัตต์ หรือประมาณ ห้าร้อยสามสิบหก แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สาม วินาที ความเร็วสูงสุดของรถถูกจำกัดไว้ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด เก้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำระยะทางได้ไกล หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี อย่างไรก็ตามภาพและคุณสมบัติต่างๆที่มีการเปิดเผยออกมานั้น ยังคงเป็นเพียงต้นแบบเท่านั้น โดยทาง Lexus มีแผนจะเปิดตัวรถรุ่น Production ภายในปี สองพันยี่สิบห้า หรือในอีก สี่ ปีข้างหน้า ซึ่งว่ากันตามจริงแล้วในยุคนี้เวลา สี่ ปีในการพัฒนารถยนต์หนึ่งคันนั้น ถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานพอสมควร เมื่อเทียบกับแบรนด์รถยนต์หรูอื่นๆ โดยเฉพาะแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีน แต่ก็ไม่แน่นะครับ นับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป Lexus อาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีกก็เป็นได้ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ หลังจากที่ได้เห็นรูปร่างหน้าตาและสเปคคร่าวๆของเจ้า Lexus LF-Z Electrified Concept คันนี้แล้ว สวยโดนใจใครบ้างหรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ และทั้งหมดก็เป็นข้อมูลการอัปเดตข่าวสารยานยนต์จากทั่วโลกที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ หากชื่นชอบ กดไลค์และกดติดตามในตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ